ลุกขึ้นยืนนะคะ แล้วเราจะทำสัญลักษณ์ดูที่ข้อความที่เราจะเปิดบ้านนั้นนะคะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ สัญลักษณ์ ของการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ พร้อมแล้วครับก็สู่การจัดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงจังหวัดตากครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ล้อเล่นเราจะเอาคว่ำลงแบบนี้ก่อน
แล้วก็
สองข้อมือก่อนนะคะ
ครับ
น่ารักอบอุ่นกันเองบนบรรยากาศของการแถลงข่าวนะคะ พร้อมแล้วนะคะที่จะเปิดบ้านเปิดเมือง จังหวัดตากของเรา พร้อมที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่พื้นแผ่นดิน5มหาราชจังหวัดตาก ในงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปี 2566 5
4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
3 1 เย
นี่คือความพร้อมของการจัดงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวง ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดตากประจำปี 2566 ครับที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 พฤศจิกายน 2566 ณ บริเวณริมสายธารลานกระทงสายจังหวัดตากครับ
ค่ะและอยากจะบอกว่ามหัศจรรย์แห่งห้วงธาราระยิบระยับวับวาวตระการตาเต็มสายน้ำปิงเลยทีเดียวนะคะ ก่อนที่ท่านประธานเวทีการแถลงข่าวรวมไปถึงท่าน ผู้ร่วมแถลงข่าวจะลงไปลอยกระทงกะลาเป็นสัญลักษณ์ว่ากระทงสายของเรานั้นสุดยอดอย่างไร จะมีทีมบาสโลปนะคะ คอยรำต้อนรับด้วย เพราะฉะนั้นท่านนายกเทศมนตรีเมืองตากจะขออนุญาตมอบของที่ระลึกแทนคำขอบคุณให้กับผู้ร่วมเวทีแถลงข่าวนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะท่านแรก มอบให้กับท่านประธานเวทีแถลงข่าวนะคะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือแทนคำขอบคุณด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน มอบให้กับในส่วนของท่านศิวพรคงทรัพย์ค่ะ ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสนะคะ ค่ะ ความน่ารักอบอุ่นเป็นกันเองนะคะ เราเป็นญาติธรรมกัลยาณมิตรกันนะคะ เป็นเครือข่ายประชาสัมพันธ์เราร่วมด้วยช่วยกันเพื่อจังหวัดตากของเรานะคะ
ครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านธมนวันอาจารย์วลพิสิทธิ์นะคะ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากค่ะ
ปรบมือดังๆให้กับท่านด้วยครับ
ค่ะ ท่านประสบสุขกันไทยวัฒนธรรมจังหวัดตากนะคะ
วัฒนธรรมจังหวัดตากครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วย
ค่ะที่สุดวันนี้ทุกท่านพูดเก่งมากๆเลยนะคะคือเสียงจากหัวใจของผู้ใหญ่ใจดีในบ้านเมืองของเรา
ใช่ครับ ทุกดวงเลยนะฮะ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านดร.นายแพทย์ปองพลวรปานีค่ะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากนะคะ
ครับปรบมือให้กับด้านสาธารณสุขของเราด้วยครับ
ท่านมาด้วยตนเองเลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะ ค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทภวัฒน์คำสัตย์รองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองตากเป็นผู้แทนของท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากนะคะ
ท่องเที่ยวอย่างอุ่นใจครับ
ค่ะค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะที่มาร่วมนั้นก็จะได้รับของที่ระลึกไปด้วยรวมถึงสื่อมวลชนขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านประธานเวทีการแถลงข่าวลอยกระทงกะลาเป็นสัญลักษณ์ให้สื่อมวลชนได้ชื่นใจนะคะจะมีทีมหลังจากที่ลอยแล้วนะคะทีมของ อาจารย์ครูแม่ต้าบาสลบก็จะร่วมรำวงลอยกระทงนะคะต้อนรับ
ใช่ ครับผม